โอ้ยคือคือเถอะวะ
หินยัง
คือคือหินหินคอดด้วยนี่ เนี่ย แม่นเลยเบิ่งน้ำหนักมัน
ใส่
น้ำหนักมันสิหนักกว่าหินธรรมดา
อืมเอาละครับท่านผู้ชมครับ ส่วนมากของคำมันสิยมหินขอดแต่ว่าคือมันอาจจะเป็นหินขอดเพราะว่าเครื่องเขาแจ้งได้ชัดเจนแห่งนี่
เก็บไว้นะหินตัวนี้
เครื่องมันห้องตลอดเลย
เก็บไว้เลยอย่าถิ่มเด้อ
นี่บ่
มันเป็นหินแมนเป็นหินขอด
เดี๋ยววางไว้นี่
นี่ละหินขอด
อืมพอแล้ววัน
เห็นแล้วบ่
ให้แล้ว
พอยังเบ็ดลองเบ็ด โอ้
ของเบียร์
สิ่งที่สองครับบ้องเบียร์นะครับผม
มันท่อง
โอ้ ขุดกันเกือบตาย
ข้ามบ่
ทองคำขาว
เดี๋ยวเด้อมันมีอีกอีกอีกวะ
หินแบบนี้บ่
เออหินขอดนี่ละ นี่ละหินขอดของแท้เลย มันมีอีกวะ
โอ้ยแล้ว
เดินบ่
เป็นก้อนหินไหม ที่เป็นก้อนหินมีซ้ำนี่วะ
อาจจะมีซ้ำนี่
มา
เหมือนกันว่า มันสิเป็นอย่าง ซื้อนี่ ซื้อนี้เลย อ่า ซื้อนี่
เนี่ย
ยังล่ะ <laughs> โอ้ยตุปู
แม่นของมันเดี๋ยวอ่ะ
เบิ่ง เฮ้ เฮ้ มองนี่ดังครับมองนี่ดัง
ศูนย์ศูนย์บ่ดังมันบ่ ไอ้สามสิบบ่ดังเนาะ เล็กนะ
จะลองกดมึงไงเรา เอาเอาใส่เบิ่งหน่อยล่ะ เออน่ะนี่มันดังอยู่ซื่อนี่ ดังอยู่ซื่อนี่
ดังใส่หินวะ
ตามที่ละจอตามตามกี่ภาษา
พอดังกันบ่สามสิบ
อ๋อบ่ดังไม่มีแล้ว
มันอาจจะเป็นเหรียญอย่างบางอย่างก็ได้ อะไรครับผมอ่ะทุกคนถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ไอ้ที่มันห้องมันดังมันหันดังอีหยังนะ ตอนนี้กำลังขุดไงกันเบิ่งมันจะเป็นทองคำหรือมันเป็นอีหยังกันแท้ หามาตะบักโดนครับหามาโดนแห้งนะกำลังพอนี่แหละ กำลังซับออก
งัดออกเดี๋ยว
แต่เขาสิว่าเหล็กมันก็ เขาสิว่าเหล็กมันก็ มันเข้าไปในใต้หินบ่ได้นะ เขาสิว่าเหล็กก็ได้
นี่วะ
นี่แล้วนี่
โอ้ย
เล็ก
อีหยัง
เล็ก
เรียกยังวะ
เล็กไล่ปลาเขาที่เล็กห้องโค
<laughs> โอ้ เล็กครับเล็กเล็ก ชิ้นแรก พอเล็ก
มันกับตาท่องบอกหูหูมัน เล็กไล่ปลาเขา
โอ้ อ่ะชิ้นแรก
หาเรียกขายกับพ่อไหร่
<laughs> อ่ะชิ้นแรกต่อไปหาไปต่อ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าชิ้นที่สองสิพออีกยัง
จี้หินก้อนใหญ่น้ำนะมันช่วงที่มันเป็นเหลือบเป็น อันนี้ เที่ยงก็อยู่น้ำเงียมหิน อาจจะไปอยู่น้ำร่องที่มันนั่น
อ่าตอนนี้เขาก็กำลังหากันไปเรื่อยๆนี่ครับ มาสามคนครับอ่ามาสามคนก็มาตั้งค่าเครื่องน้ำเทเครื่องน้ำ บางหันคิดว่าพอแลทองแล้ว <coughs> มันบ่แม่นทอง มันเป็น กำไลขานักโทษแต่สมัยโบราณนะ ตั้งแต่ เอ่อกรุงศรีอยุธยาละ